วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในช่วงนี้ก็เป็นช่วง การปฏิบัติ ทำสมาธิทำจิตให้สงบนิ่ง การฝึกจิต ของเรามีสติหรือมีสมาธิที่ตั้งมั่นสำคัญมาก สมาธินี้เป็นแก่นกลาง ว่าศีลสมาธิ ปัญญา ศีลที่อบรมดีแล้ว ก็มีสมาธิเป็นอานิสงส์ สมาธิที่จิตเราอบรมดีแล้วก็จะมีปัญญา ปัญญาที่อบรมดีแล้วก็จะเกิดวิชาเกิดวิมุตติ ความหลุดพ้นได้ เมื่อเราสำรวมในศีลเราตั้งสมาธิได้ เมื่อมีสมาธิตั้งมั่นโดยอุบายวิธีที่เราฝึก จะรู้ลมหายใจเข้าออก แล้วก็มีกรรมฐานคือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา พรหมวิหารสี่นี่ช่วยทำให้จิตของเรานั้น ตั้งมั่นได้ดี ไม่เสื่อมจากสมาธิที่มีแล้ว เมื่อสมาธิเราพัฒนาถึงสูงสุดได้แค่ไหนก็ตามเนี่ย มีปิติมีความสุข อาจจะอยู่ในช่วงของอุปจารสมาธิ ยังไม่ถึงความเป็นหนึ่งก็ตามก็มีกำลังมากแล้ว สมควรที่จะพิจารณาให้เกิดปัญญาได้ เราความสงบมาพิจารณาในกายก้อนนี้ ให้เห็นตามความเป็นจริง ความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ซึ่งจิตของเราเข้าใจว่าเที่ยงเป็นสุขเป็นอัตตา แล้วทำไมเราถึงไม่เห็นความไม่เที่ยงล่ะ สิ่งที่บังไม่เห็นแล้วความไม่เที่ยงนั่นคือความสืบต่อ ที่ลมหายใจเข้า หายใจออก แล้วก็มีลมหายใจเข้าอีก สืบต่อกันอย่างนี้ หายใจเข้าแล้วไม่ออกหายใจออกแล้วก็ หายใจไม่เข้าก็ตาย แค่เห็นความไม่เที่ยงชัดนะ ส่วนทุกขังเนี่ย คือสภาวะที่ทนไม่ได้ ความเป็นทุกข์ในใจก็เป็นทุกขังเหมือนกัน ร่างกายของเรานั่งนานๆไม่สามารถทำได้ก็เป็นทุกขังทนอยู่ไม่ได้ ต้องมีการเปลี่ยนแปลง เมื่อเรานั่งนานๆมันเจ็บมันปวดมันเมื่อยก็เปลี่ยนอิริยาบถ ก็เราก็จะไม่เห็นความทุกขังของร่างกาย นี่ว่า นี่ทุกขังเป็นอย่างนี้ แล้วสิ่งที่บังอนัตตาล่ะ อนัตตานี่คือความไม่มีตัวไม่มีตนเนี่ย เราเห็นสิ่งที่รวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน ก็เป็นตัวเป็นตนไป ถ้าเราแยกออกไปแล้วก็จะไม่มีตัวตน กองดินกองน้ำกองไฟกองลม พิจารณาด้วยปัญญาแล้วก็เห็นว่ามันไม่ใช่ตัวตนแล้ว เป็นการรวมกันของธาตุ แต่ยึดแต่ว่าจิตมายึดถือเอารูปกายนี้แหละเอานามนี้มาเป็นตัวเราของเรา ด้วยอำนาจของความหลง ความหลงนี้จึงผลิตเครื่องความทุกข์มาให้เราเราก็ไม่ต้องการ เราลองมาพิจารณา จิตที่สงบพิจารณาเห็นกาย อนิจจังหรือทุกขังอนัตตาใจก็ว่าง แล้วเรามีความรู้สึกยินดีมีความยินร้ายเราบอกไม่เที่ยงไม่แน่ ก็เกิดปัญญาใจก็ว่าง จากความยึดถือ ในชั่วคราว ก็เห็นพระนิพพานชั่วคราว จนจิตเรามีความซาบซึ้งในการพิจารณาในการปฏิบัติ จนศีลสมาธิปัญญารวมกันเข้ามาชัดแจ้ง เกิดความรู้อีกครั้งหนึ่งเลย เรียกว่า ได้เห็นธรรมะ เห็นพระพุทธเจ้า ใจก็เราเป็นพระสงฆ์ เมื่อเราปฏิบัติอีก เห็นชัดแจ้งไปลึกซึ้งขึ้นไปอีก จนเห็นว่า จิตนี้ เข้าใจในสภาวะธรรมรวมกันเป็นอันเดียวกับพระธรรม รวมมันเป็นอันเดียวกับพุทธะ สังฆธรรมะพุทธะพุทธธรรมสังฆรวมกันเป็นอันเดียวแล้ว ไม่มีเรา ไม่มีใครที่เห็นธรรมบรรลุธรรม ไม่มี รวมเป็นอันเดียวกันหมด ไม่ได้แยกไม่ได้แตกต่างกันไป เราเป็นเด็กน้อยๆเราก็แยกอันนี้คือพระพุทธเจ้าอันนี้คือสาวกอันนี้ก็คือพระธรรม แต่ถ้ารวมแล้วก็เป็นสาวกพุทธะ ก็คือพุทธะนะ แต่พุทธะที่เกิดขึ้นจากฟังคำสอนและปฏิบัติจนใจเป็นพุทธะ รวมเป็นอันเดียวกับพระธรรมกับพระสงฆ์ แต่ว่าไม่ใช่มีเรา นักปฏิบัติก็จะมาถึงอย่างนี้ ความทุกข์ก็จะไม่มี แต่ในเบื้องต้นเนี่ย ก็ต้องอาศัยก่อน การคบหาสมาคมกับสัตบุรุษผู้รู้ ผู้เข้าใจ ผู้ที่ท่านได้เห็นธรรมหรือบรรลุธรรมเรียกว่าสัตบุรุษ คบกับท่านคบหาสมาคมกับผู้รู้ สมัยพุทธกาลแล้วก็คบกับ สมาคมกับ พระพุทธพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสาวกของพระองค์ และในสมัยนี้นะก็คบหาสมาคมกับผู้ที่ท่านรู้ธรรมเห็นธรรมบรรลุธรรม หรือแม้ว่าได้ฟังธรรมของท่าน ก็ได้ อาจจะไม่ได้ พบกับท่านในกายเนื้อ แต่ยุคสมัยนี้เราก็ได้ฟังธรรม จากพระอรหันตเจ้าได้ มีหลวงปู่มั่น หลวงปู่ชาเป็นต้น ซึ่งเราก็เป็นลูกศิษย์ของท่านได้ แล้วก็นำคำสอนที่ท่านสอนนั้น มาพิจารณา หาเหตุหาผลไต่ตรองด้วยปัญญา ไต่ตรองให้เกิดปัญญา เห็นไหมคบกับหากับท่านได้ฟังธรรมไต่ตรองด้วยปัญญา แล้วก็นำไปปฏิบัติ เมื่อเรา คบกับท่านอยู่เสมออย่างนี้ ฟังธรรมเสมอ นำไปปฏิบัติ ไต่ตรองด้วยปัญญา เราจะเห็นชัดขึ้นตามระดับ จนเราหมดสงสัย ในการภาวนา เรียกว่าธรรมเป็นเครื่องให้เจริญ ธรรมเป็นเครื่องให้เจริญ ในการก้าวหน้าในการ ศึกษาปฏิบัติธรรม เราก็ต้องขวนขวาย เราต้องตั้งใจ เราต้องเพียรพยายาม เพียรพยายามให้มากที่สุดเท่าที่มากได้ เป็นธรรมดา เราไม่ต้องการบาปทางใจ แต่ทำไมความคิดอกุศลนั้นยังมี เราอย่าไปท้อแท้ เราก็เพียรละ พอเราตั้งใจปฏิบัติรู้บาปรู้บุญรู้คุณรู้โทษ เราก็ต้องการจิตที่บริสุทธิ์ แต่ไม่ใช่ว่าต้องการแล้วมันจะได้ มันต้องปฏิบัติ เราต้องยอมรับความจริงว่าจิตก็เป็นอย่างนี้เอง มันยังมีความคิด สารพัดทั้งดีทั้งบุญทั้งบาปก็รู้จัก พระพุทธเจ้าก็ให้เพียรละบาปอกุศลเกิดขึ้นเพียรละแล้วพยายามให้เกิด พยายามทำกุศลให้เกิดขึ้นมารักษาไว้ ก็คือความเพียรชอบ อย่างครูบาอาจารย์ก็จะสอนให้เรามีความเพียรชอบอย่างนี้ เราก็ปฏิบัติ ตามที่ท่านสอน หมอบคาบลาบแก้วก็คือยอมละ ที่จะปฏิบัติตาม ไม่โต้ไม่เถียงละ ยอมรับนับถือความเป็นจริง ถ้าบอกรูปนี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาแล้วก็ยอมรับ การยอมรับนี่แหละคือการเห็นธรรม มันทันทีการกลับพามยอมรับความเป็นจริงที่พระพุทธเจ้าสอนให้ เพราะท่านไม่ชอบความแก่ความเจ็บความตาย พระพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้าท่านไม่ชอบความเห็นของพราหมณ์อย่างนี้เป็นความเห็นที่ไม่ถูกเลย ควรจะละ ทีฆะนักขะคือพราหมณ์เล็บยาวๆเป็นหลานของท่านพระสารีบุตรพระอัครสาวกบังขวา ก็มีความขัดแย้งว่าสิ่งที่เราไม่ชอบมันก็ดีแล้วนะ เราชอบแต่สิ่งที่เราถูกใจก็มีความสุข แต่ว่า สิ่งที่เราไม่ชอบถ้าเราได้มันก็จะเป็นความทุกข์สิพระพุทธเจ้าก็สอน ท่านโอ้เรื่องจริง ถ้าเป็นอย่างนั้นเรายอมดีกว่า ความทุกข์จะไม่เกิด แต่คนทุกวันนี้จิตที่หลงอยู่มันจะไม่ยอมมันฝืนนะ ความเจ็บมาก็ ไม่อยากให้ร่างกายมันเจ็บไม่อยากให้มันแก่หรือไม่อยากให้มันตาย ซึ่งเป็นเป็นไปไม่ได้ผิดธรรมชาติ ให้เรามาศึกษาแล้วก็น้อมรับธรรมะอย่างนี้ ว่าถ้าไม่เกิด ก็ต้องมีแก่เจ็บตาย เมื่อมีการรวมของธาตุ เจริญเติบโตมามันก็เสื่อมไป ไม่รู้ว่ามันจะเสื่อมตอนไหนเหมือนกันนะ แม้ตอนเด็กๆไม่โรคร้ายแรงโรคมะเร็งก็มีนะ เออ สิบกว่าขวบตายไปก็มีอ่ะ เดี๋ยวอายุไม่ถึงยี่สิบตายไปก็มาก แล้วอยู่ในครรภ์เมื่อออกมาไม่นานตายก็เยอะ อย่าไปว่าว่าอายุยี่สิบขึ้นไปเลย นี่สังขารมันไม่เที่ยงอย่างเนี้ย แต่เราไม่ยอมรับเนี่ยไม่ยอมรับก็เป็นความทุกข์นะ อืม เหมือนอุบาสกคนหนึ่งละ ลูกเพียงอายุเจ็ดขวบ ตัวท่านเองก็กำลังทอผ้าอยู่ นั่นก็เกิดความง่วงเนาะ กำลังง่วง ลูกสาวเปิดประตูเข้ามา ก็เลยตกใจ ปล่อยคันที่ ตัวเองกำลังทอผ้าอยู่เนี่ย เครื่องที่ใช้การทอผ้าก็ไปโดนเอาหน้าผากของลูกสาวอายุเพียงเจ็ดขวบ มรณภาพไปเลย เสียใจมาก แต่ว่ากุมารีน้อยเนี่ยฟังธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนที่จะมามาหา มหาบิดา กุมารีน้อยได้พระโสดาบันแล้วเพียงอายุเจ็ดขวบ เจ็ดขวบแต่ร่างกายแต่ใจนี่ยิ่งใหญ่มาก เป็นพระอริยบุคคล มีคติแน่นอนแล้วว่า ไปสู่สุคติสวรรค์นะ คราวนี้พ่อก็เสียใจมาก แต่ได้ความทุกข์เนี่ย ทำให้เขาเกิดปัญญา ในฟังธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้สำเร็จเป็นพระอนาคามี ที่แรกก็เสียใจไม่ยอมรับความจริง แต่เห็นว่า จิตใจมันยึดมั่นถือมั่นเป็นทุกข์ฟังธรรมแล้วก็คลายจากความทุกข์ได้สำเร็จได้เป็นถึงพระอนาคามี นี่การยอมรับความจริงเนี่ยสำคัญ ให้เรามาฝึกยอมรับความเป็นจริงว่าเรามีความแก่ ความเจ็บความตายเป็นธรรมดาเอาแค่นี้เอง นะ เราก็จะได้เห็นธรรม แต่ที่เรายอมรับไม่ได้ไม่มีปัญญาเพราะอะไร สมาธิยังไม่ตั้งมั่น สติยังไม่ดีศีลยังไม่สมบูรณ์ ก็ต้องมาพัฒนากัน อดทนฝึกฝน ฝ่าฟันอุปสรรคให้ได้ ถึงจะยากลำบาก เราจะได้เห็นธรรมอย่างแน่นอนกันในชาตินี้นะให้ตั้งใจทุกท่าน